วางนี้ก่อนนี่งวังนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่น้องนี่นี่เลยเ้วนะบึงโอ้โบแตกพี่น้องนี่เรียกเสือเนาะสบายดีพี่น้องอ่าเมื่อนี้กะสิพาทุกคนไปอันไปป่าเนาะไปอัน หาบอลอยู่บนเท้าของพี่น้องที่เชื่ชีวิตเนาะไปเสียงไข่ถ้าบอลไห้เขาอยู่กับใครสิแตกพี่น้องถ้าบั้นถ้าบ่อยู่กับโบแตกไปเบิ่งนกันพี่น้องว่ามันสิแตกหรือโบแตกเนาะจะเห็นแต่เขาจะาว่ามาเนาะว่าสิ่งไม่ขนาดเท่ากันเนี่ยแกได้หรอไม่เกียไม่แกได้ทำ คนออกชือว่าหอดบอลถัดซีนะออกจนไม really ่ไป่างบอลแมนเนาะอาสิได้ต่เท้าสิได้ผ้าทุกคนไปเสียงไข่เพิ่งว่ามันสิแตกหรือโบแตกเนาะพี่น้องไปดูนะกันเลยอ่าสิได้มีการขอบบอเพิ่งก่อนเนาะว่าเพิ่นจอยู่บอลแน่นะแต่ก็สิมีการเสียงไข่ถ้าบอลได้เพิ่งโอยู่กะไข่สิโบแตกเนาะพี่น้องไปแบกจัน แต่ไม่รู้นะครับน้องมันสิเมียนจริงหรือเปล่าจับเอาเด้อลูกลานภัยนั่งท้ายเด้อมาอยู่น้ำอะไรใคสร้างวะประดึงปลากกองเลยไม่เท่าปวดท่ากองเลยปลาป้าหอนปลาไม่น่าใส่มึงหับเอาไลอยู่เมืองใดก็ให้เขาอยู่เด้อแต่บนนั้นพญายู่มันไข่ขี้แตกเนาะ เขาอยุ่นีเรื่อยๆนี่แร่แร่แร่อ้าวนี่นะเปิ้งเพชรพี่น้องฮะนี่ระวังนี่ก่อนนี่ระวังนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่น้องนี่นี่เลยวนะเบิ้งปุ๊บโอ้โบแตกพี่น้องนี่นเรียเสือเนาะโอ้ยย่งโบแตกเด้พี่น้องนี่ไหวฉันมาเสือหงอกโบแตกโบเพิ่์นบระยู่เนาะหัวไข่หงอกเขาจะปลาแฮะ เดือบร้อยว่าแล้วโอ้โหที่บอกควอยู่บันนี้พี่น้องนี่ไข่แตกเลยโอ้แตกเนาะนี่แสดงว่าควรจะอยู่บันนี้พี่น้องแตกนะลุดมือยังฮับอยู่ยังัแตกบ่อขาดวันไหนเอาไม่บ่โอ้โหงอไปทั้งคุณพอดีเลยเออพอดีพอดีพอดีเลยพอดีแตกเลยพี่น้องปกติมันช่แตกต่ในวันนี้เนาะ ับทนบทนเร็วีนะับทาีเมาไดบมาบนีับี่รับขอับกมาับไปแี้อยพันธีอันนี้ก็ถือว่าเบบในความเสือเนาะไปเนาะเนาะควเสือชมบุคน์ชบกนยูอีก็ไม่ชีแตกมุนกว่านี้เนาะอันนี้แปลว่าคล้ายๆแบบิ่นอาจจะหับโบท่านกับว่าเมนเนาะ เลยแตกบุกขักพี่นอ้องอันถ้าตั้มตั้มปกติแล้วไข่นี่มันรูดมือนี่มันแตกแล้วพี่นอ้องกล้องกระดึ้งกระตไม้มีแต่พี่น้องเพิ่นเนาะอยู่หวังเดียวกันนี่ก,ก็คุ้คุ้มนล้วคือรางวอลเพิ่นซิอู่เนาะ เป็นความเสือเสือของอนันา,าวลาวเนาะมันเรียกว่าเผาหรือว่าของศาสนานพานุทธเนาะถ้าการชีวิตก็จะเอาไข่มาพี่น้องเอาไข่มามาเสียงท้ายเนาะถ้าว่าบ่ไดเพิ่นสิอยู่ถ้าเฮาโยนไข่ไปมันก็สิแตกบนนั้นเนาะถ้าบด่ดเพิ่นบ่อยากอยู่ก็แกงสูงสําจก็บ,บ่แตก<อ>ทั้งอันว,บบว่าโตกบ่เสือพี่น้องว่าโยน,น,นไข่ไปมันสิบ่แตกเนาะ ก็แมนก็เป็นอรีเด้พี่น้องนก้อนถ้าเบิ้ลได้เป็นปลาอยู่เบิ้ลปลาแตกอรีแต่ไปบลเสือก็มาพิสูจน์ได้เนาะอันนี้ก็เห็นโดยตาเปล่าโดยตาของตัวเองจะได้เสือว่าเออว่าปลาแตกอรีแต่ก่อนก็บ่เคยเสือข้าหางใหม่เหรอ เิ่นบ่อยากอยู่บนไหนว่าหวังนี่เนาะ,บ,นนะบ่อยากอยู่บนไหนแต่ว่ามันลุดมือครับบ่ท่านนั่นแหละเพิ่นยังอยู่อย,อยู่ท่านนี่กะถ้าไก่ๆเนี่ยก็ชี้ไมเเียนกองพ่อนั่นพี่น้องของเพิ่นเนาะมีญาติพี่น้องของเจาะนะถึงเลยเพิ่นอยังอยู่ไก่ๆกันเมียนมือจริงไม่ต้องหยาติพี่น้องกันเองคนในแก่รอบครัวของเผืนเนาะอยู่นั่งกันน ด้วยคนก็จะอยู่ไกลหยาิพี่น้องเอ่หนะต่อไปก็สิมีการตัดไม้หาพื้นเนาะพี่น้องตัดไม้หาพื้นเฮ็ดเตาเผาเนาะยังไงนั่นขุดสีแจ่เนาะสีเสาพี่น้องคืออาจจะเป็นรักตะกอด สี่เสาทางก้านนี่ยได้เกินคุ้มอย่างเงี้ยก่อนคุ้มคุ้มบนกระดูกสุโภูมิยังไปสั่นเลยโอ้บนกระดูกปจิน่าจะอยู่ใจกลางเนาะพี่น้องดูห้อมวังนี่เนาะอาถาเป็นในเมืองหรือว่าในกรุงเถีหรือว่าเขตอันที่มีการพัฒนาแล้วเนาะกปสิมีเต้าเนาะพี่น้องมีข้าวจีจูดเสรเต้าเผาเนาะ วันเท่าเนี่ยก็ถือว่ายัางไม่ได้หอดคันหนันเนะาะโ๊กกระยาไมนแน่นหลักไม่ตอนนี้ก็มีการตัดผื้นเนาะพี่น้องเนาะ ดบน้องมื่อราบเนาะตอนนี้พี่น้องเขาแล้วซอยกันเนาะซอยกันแบกหามหรือว่ามันนัดเนาเนาะนัดเบ้าซอยกันใหญ่ขึ้นหวานเลยเนาะเจ็บไข่นี่ก็ซอยกันเบืองกันแย่งขึ้นหวานเลยพี่น้อง ไอ้ซอยบ่ใไอ้ซอยบอกเลยซ <ś c oughs> อยกันพี่นองพี่ว่าแสดงถึงความสมาธิของพี่น้องฝันเห,าหน่าเนาะ

ตอนนี้ก็ได้ลงลงล,ง,ลงเสาเลยเนาะพี่น้องลงหลุมตั้งเนานะมันก็ได้แบกใหม่มาเรื่อยๆเนานะแบกฟืนเนาะคือฟืนเนาะพี่น้องใส่ฟืนในการเฝ้า,านะทำระบบฐานเัา ลึกด oh, yeah. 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 mm ้วยเว้ยซ้อนหนาได้จะหนอยอปีนาเลยนะเหรตอนั้นปีนาเลยชิเป็นังั้นเป็นน้ำเข่าบือเปล่าวนี้ห้าปนเปนหอเอาเป็นห้าปศที่ห้องนี่จะไหนอย่างไรเนาะ